ฮัลโหล แกะ โอ้ยเรียกแกะแล้วหันเลยรู้ชื่อตัวเองด้วย
ไม่มองมองคนอื่น
ไม่กูเรียกมึงเมื่อกี้
เหรอ
ซื้อถั่วทำอะไร
ใส่ข้าวทอดเย็นเนี้ย จะสัวไหม นั่นแอลกอฮอล์
ไม่เอาเดี๋ยวมึงข่มขืนกู
อุ้ยถ้าไม่มีแอลกอฮอล์คือไม่ลง ได้แหละ
อะไรนะ
ได้มึงก็ตอนเมานี่แหละ
นี่กูเมาหรือมึงเมา
พูดเลย เนี่ยคือกูปวดไปชน
ชีวิตแม่บ้าน ไม่ได้ไม่ได้ชีวิตแม่บ้านไม่ได้ซื้อของให้ลูกนะ ทำงานแล้วก็มาซื้อของหมด
คืออะไรไข่คือไข่
ทำไมต้องเดินวกไปวนมา
ไข่ก็พอมีอยู่
ของฉันก็สองฟองแล้วไง
นั่นก็ไข่เค็ม
ไข่ แน่ซื้อไข่ต้องทำเป็นเปิดไข่ดู
ใช่แล้ว
ไม่น่าละเจอกูแรกๆก็ขอดูไข่
ต้องเปิดไข่ดูก่อนเช็คก่อนถ้าไข่แตกเราก็จะไม่เอานะคะ
ดูดิ ไม่รู้ว่ารู้ช่องเข้าเป็นเพราะว่าที่ทำงานหรือว่ามาช้อปปิ้งบ่อยถึงรู้ช่อง
เออแผนกไม่ใช่แผนกตัวเองเลยนะ
อืมขนาดไม่ใช่แผนกตัวเองแปลว่าช้อปปิ้งบ่อย
นี่ก็จะเป็นประเภทน้ำมันนะคะเพื่อสุขภาพจะเอาน้ำมันแบบไหนส่วนมากแม่บ้านก็จะซื้อแบบ เอ่อน้ำมัน
มะกอก
มะกอกนะคะมั่งอ่ะอันนี้น้ำมันองุ่น น้ำมันเมล็ดองุ่นอันนี้น้ำมันจากอะโวคาโด
ขวดเท่าไหร่นี่ ยี่สิบเหรียญ
ใช่
ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ยี่สิบเหรียญก็ประมาณ เจ็ดร้อย บาทครับ ต่อขวดนะ แต่เป็นน้ำมันอะโวคาโด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็จะเป็น olive oil น้ำมันมะกอกฝั่งนี้
ในน้ำมันบะกอก
นี่มะกอกนี่นี่รู้จักบ่น้ำมันมะกอก
ปกติซื้อแบบไหนไป
นี่ไง แต่ก็จะเอาเป็น
ก็มันก็ไม่ได้ต่างจากแพงกว่าราคาน้ำมันปกติเลยนะ แต่ว่ามันดีดีกว่าไหม
ก็จะเป็น
ดีต่อสุขภาพกว่าไหม
อืมดีกว่า พวกผัดพวกอะไรเงี้ยแต่ทอดเราจะไม่ใช้ทอดนะคะใช้เฉพาะสำหรับใส่ผักใส่อะไรนี่หน่อย
อืม
ไม่ไม่ใส่เยอะ นี่แหละ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอันนี้
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นแบบ light
และนี่น้ำมันอะไร น้ำมันส่วนเกิน
<laughs> น้ำมันหมู
นะ
เออ
หมูตกมันด้วย
สรุปแล้วเอา อันอันนี้ก็จะเป็นแบบเข้มข้นอันนี้จะเป็นแบบ light เนี่ยอย่างเงี้ย
ดูดีด้วยนะ
อืม extra light taste เออ เราน่าจะเอาเป็นขวดนี้ดีกว่า
อันนี้น้ำมันม้าเหรอ
โอเคเราเอาขวดใหญ่ไปนะคะวันนี้
ปฏิโท
อือฮึ stop เลย <laughs>
มาที่ละแกะ <laughs> บอกอะไรนะ
หืม
อะไรไก่จ้อนะ
ไก่จ้อบอกกินไก่จ้อไหมคืนนี้
<laughs> ดูนะ เดินนะ ไม่จบนะ จะต้องแวะนั่นแวะนี่เดินซ้ายเดินขวาคือ ไม่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่เสร็จแล้วเสร็จเลย นี่จะหนาจะถึงตรงที่จ่ายตังค์แล้วนะ ยังแบบทิ้งรถแวบกลับไปเอาอีก เดินกับแม่บ้านกว่าจะได้ออกนี่ มุดซ้ายมุดขวาครับ อืม เอาชีสก็เอาไปกินกับไวน์อีกมั้ง ไม่ได้เอาไปให้ลูกนะ ไปกินกับไวน์
พูดดิ เดี๋ยวคนเขารู้หมดว่าเป็นเออ
ว่าขี้เมา
จะเก็บความลับนี้มา
นี่ชีสอะไร
ฮะ
ชีสอะไรซื้ออะไรมา อยากลอง
บรี ไม่ร้องกินอยู่ตลอด
คืออะไร
บรีชีสไงมันจะนิ่มๆ อร่อย สอง
เท่าไหร่ ได้เนี่ยเท่าไหร่
สาม ไป
เราก็จะใช้บริการเอ่อจ่ายด้วยตัวเองนะ เพราะว่าหนึ่งไวกว่านะครับ
เดี๋ยวลูกฝากมา
เอาอย่างเงี้ยลูกฝ่ายแล้ว แล้วขนมก็ได้แล้วนี่ไง ซื้อจังเลยแต่ของหวานเนี่ย
คิโดสติ๊กเกอร์อะไรก็ไม่รู้แหละให้เขาเหอะ
กินกันจนฟันร่วงหมดแล้วลูกอ่ะ ฟันหน้าลูกยิ่งไม่ค่อยเหลืออยู่ ขยันซื้อด้วยนะของหวานนะ แม่เขาก็ตามใจเลยแหละ ลูกฝากซื้ออะไรซื้อหมด
มีลูกสามคนก็คนละอย่าง
อืม อ่า แล้วกินไม่เหมือนกันด้วยนะ
กินไม่เหมือนกันข้าวอาหาร
แชร์ จะแชร์กันก็ไม่ยอม
ใช่อาหารก็ต้องทำคนละอย่าง คนนั้นจะกินอันนี้คนนี้กินนั้น สามคนสามอย่าง
อืม หนักแม่ทำอาหารส่วนหนักพ่อหาเงินเข้าบ้าน <laughs> แม่บ้านทำงานที่นี่นะครับ ใช่ไหม แม่บ้านก็จะมีบัตรส่วนลดของเอ่อพนักงาน มันลดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
หืม
รู้ไหมว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ของไหม ถ้าของใช้จะลดสูงเนาะ
ใช่
แต่ถ้าของกินก็ลดไม่มาก เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะลดกี่บาทนะ ก็ตอนนี้เราก็จ่ายเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดนี่ก็เราหมดประมาณเกือบร้อยเหรียญเนาะ ก็ประมาณ สามพัน ครับผม ประมาณ สามพัน บาท ได้ของก็ประมาณนี้นะ ขนมผักผลไม้อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็นม นมนี่เป็นแกลลอนนะครับ แกลลอนหนึ่งนี่ประมาณร้อยนิดๆครับผม ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบบาทนะ เอ่อ สามจุดแปด ลิตรนะครับ ต่อหนึ่งแกลลอน นี่ก็เป็นบัตรลดของแม่บ้านนะครับ เป็นพนักงานที่นี่นะ จาก เก้า เก้าสิบสาม เหรียญ ดูดิว่ามันจะลดมาเท่าไหร่ ส่วนมากของกินจะลดไม่ค่อยเยอะครับ จะไปลดเยอะตอนเป็น เอ่อ
แปดเหรียญ
เอ่อ ลดมาทั้งหมด เกือบเกือบสามร้อยบาทนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่แบบ จนถึงวันที่เจ็ด
ถือว่าลดเยอะหรือลดน้อยแปดเหรียญเนี่ย
ลดเยอะเพราะว่าจนถึงวันที่เจ็ดเอ่อ เอ่อมกรา ก็เป็นเอ่อ
ถ้าถ้าเป็นของใช้เนี่ยจะลดเยอะเนาะอย่างถ้าซื้อพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกทีวีหรืออะไรเงี้ยเนาะจะลดแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อเลยถ้าของกินก็จะอย่างเงี้ยครับลดเนี่ยแปดเก้าเหรียญอะไรเงี้ยสองร้อยสามร้อยบาท ต่อราคาแบบ สามพันอะไรเงี้ย
ไม่ตอนนี้เขาให้ discount พนักงาน
ก็เหมือนสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ถ้าสามพันลดสามร้อย
จนถึงวันที่เจ็ดนี้ได้สิบ
ถีบส่งจักบาทปะเนาะ เดี๋ยวเขาถอยมาก็โป้งปังก็
แล้ว
แกงน้องสาว
ไอ้โล่อะ
มันมาทำอะไรกันอ่ะ วันนี้ขนของขึ้นชาไทย ไอ้ยะ อ้าวโอ้
ส่งของมา
จุได้บานเลยตอนนี้
ส่งของมา
เนี่ยแม่มาใส่ข้างๆ
แสงเขียว
ห่วย เป็นคนใช้ป่ะเนี่ย
เออแสงเขียวปิดประตู
กลับบ้านครับ พาแม่บ้านมาลองลองนั่งรถเล่นเฉยๆวันนี้ อุ้ยหนาว
ซื้อของเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน ตอนนี้หนาวมากดูมือแดงหมดเลย <laughs> ดู เอาไว้พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ